ทุกคนคะ อันอันนะ มีเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้บอกทุกคนค่ะ เป็นความลับที่ วันนี้มันถึงเวลาต้องบอกแล้วล่ะค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าอันนั้นเป็น อัลปาก้า แต่จริงๆแล้ว อันปลอมตัวมาค่ะทุกคน อันนั้นน่ะ ไม่ใช่อัลปาก้าค่ะ แต่ว่าอันนั้นเป็น เป็น เป็น แมวค่ะทุกคน เป็นแมว ทุกคนรู้จักแมวไหมคะ แมว แมวอ่ะ อันเป็นแมวสกอตติชโฟลด์ทุกคนหูตกเห็นไหม เห็นหูตกไหม เมียว เอ่อ จะตลกกันไปถึงไหนคะเนี่ย แค่นี้โค้ดเทลยังดูไม่เหมือน เอ่อ คาเฟ่แมวมากพออย่างนั้นเหรอคะ หึ อันนั้นน่ะ จะไปเป็นแมวได้ยังไงล่ะคะ เฮ้ย อันนั้นน่ะ เป็นได้แค่ทาสแมวนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ยังไงก็สุขสันต์วัน AprilFoolsDay นะคะ บ๊ายบาย โดนหลอกแล้วฮ่า